เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
ทองทอง ทองทอง
มาแล้วค่ะพี่ไก่โอ้โหแต่งตัวอยู่ใช่
นี่ต้องให้ฉันเรียกตลอดเวลาโอ้ยวันนี้เลื่อมระยิบระยับนะนะหล่อน
แต่งตัวต้อนรับแขกใช่ไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะทำไมทำไม
แล้วทำไมแต่งตัวอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะอ่ะ
ทำไมแต่งตัววัยรุ่นล่ะ
อ่ะ อ้าวก็วันนี้วัยรุ่นจะมาไงอ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ด
เข้าสู่ อลหม่านจานใหม่ เด็ด เด็ดค่ะเอ๊ะวันนี้ใครมาเขาบอกว่าคุณลูกวัยรุ่นรุ่นเดียวกับเราหนึ่งคนคุณแม่รุ่นเดียวกับเธอหนึ่งคนใช่ไหม
อยู่ต้องออกไปต้อนรับเพื่อนแต่ก่อนไปต้อนรับเพื่อนวันนี้นะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็น
ไป ค่ะ
Bespoke จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนซูไดมัลติแคร์และวิกซอโก
เย้
หนูได้กลิ่นเพื่อนหนูมาแล้ว
ได้กลิ่นฉันได้ได้ยินเสียงกระดิ่งมาแล้วจ้ะ
จูดจุ๋มไอ้เดี๋ยวไปดูเพื่อนก่อนนะครับพี่ไก่พี่ไก่รออยู่เนี่ยจอดมาแล้วจุ๋มเพื่อนรัก
โอเคเลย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  อ้าวเดี๋ยวเธอเอาแม่ก็มาก่อนเดี๋ยวฉันไปรับลูกเองอ้า
นะคะทำไม
วเพื่อนฉันก็มา นี่นี่เพื่อนฉันก็มา
เดี๋ยว นั่นเพื่อนพี่ไก่เหรอคะ
เออ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเออเพื่อนกัน
อ้าวสวัสดีสวัสดีค่ะ แต่อันนี้เพื่อนหนูจริง
คุณแม่สวัสดีค่ะ
จุ๋มเพื่อนรัก
เหรอ
สมัยอยู่โคราช
เออ
พี่สาวชื่อเจี๊ยบ
เออเหรอ
อืมสบายนี้สบายดีนะ ตายแล้วไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
ขอต้อนรับคุณแม่คุณลูกทั้งสองเข้ารายการอลหม่านจานใหม่เด็ดครับเชิญครับ
น้องโบกับน้องจุ๋มค่ะ สนิทกันมากไหมแม่ลูกคู่นี้เล่าสิ
คุณแม่เนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
ฮะ
จะเลี้ยงแบบ feel เพื่อนกันคือจะแบบเรียกกันแบบว่า feel ฝรั่งหน่อยเฮ้ยจุ๋มอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
เฮ้จุ๋ม
เออคุณจุ๋มคุณจุ๋มอะไรเงี้ยครับ
เอ้ย เออน่ารักเนาะ
เฮ้จุ๋มบายดีนะเพื่อน
ไปดีดีเพื่อน
เออ
เออ
บายดีเพื่อน
น่ารักอ่ะเออเราว่ามีความอันนี้เป็นความสนิทสนมอีกรูปแบบหนึ่งนะคะโอ้
เคยปรึกษาคุณแม่เรื่องความรักไหม
อิอิอิ
ทำไมมึงต้องนึก
ติ๊กตอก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 
มันเคยหรือไม่แค่เคยหรือไม่เคยทำไมต้องนึก แม่ไม่ได้ถามเธอเคยมาปรึกษาไหม
ปรึกษาแต่
เช่น
คุณแม่ไม่ปลื้ม
แม่สิ่งที่คุณแม่อยากได้คืออยากได้ลูกสะใภ้แบบไหนคุณแม่เล่ามา
แบบเนี้ยค่ะ
อะไร คุณแม่อยากได้ลูกสะใภ้แบบไม่มีผมเนี่ย
ใช่
ดิฉันก็พร้อม
อ๋อ
อย่างไรเล่าสิ
เพิ่งรู้เหมือนกันชอบแบบนี้ก็ไม่บอกเออ
ก็บอกวันนี้ไง
เออ
คุณแม่ค่ะเห็นบอกว่าเปิดร้านอาหารด้วย
เออที่ไหนยังไง
ใช่
เออที่ไหนร้านชื่ออะไรเปิดยังไง
อะไร
อืมชื่อร้านเอ่อ Lighthouse ครับ Cafe and Restaurant ครับผม
Lighthouse Cafe and Restaurant ที่ไหนคะ
อยู่เสรีไทยซอยเก้าเลยครับอยู่แถวแยกนิด้าครับอยู่
อืม
เป็น คาเฟ่ and restaurant
ใช่ก็
ใช่ค่ะ
อาหารอะไรที่เด็ด
จะมี
เออเม signature
เดี๋ยววันนี้จะทำให้ทานค่ะต้มยำ
อ๋อ
รวมมิตรน้ำข้น
โอ้โห
อ่า
เมนูที่ปกติอยู่ที่บ้านเราทำทานทุกวันเนี่ย
โบ๊ทพูดดิเออ
ยากมากอันนี้เป็นแบบผมว่า
ถ้ามึงตอบไข่เจียวกูตบคว่ำนะ
ไข่ดาว
<laughs>
รอดไหมรอดเออรอดรอดรอด
รอดละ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 ไม่ตบละ
ไข่ต้ม
อ่ะ
เธอทาน
ไม่ตบละอ่ะ
เนี่ยจริงๆว่าเนี่ยเป็นเมนูทานบ่อยเหรอ
ไม่ใช
เอาเปล่าเปล่าแอลเล่น
่
เอาเอาแล้วนะแล้วเอาจริงๆจังๆอ่ะเราเป็นคนตลกนะเราอ่ะ ปกติมีเพื่อนเยอะไหม
ไม่มี
หน้าทางจะไปแย่งเพื่อนพูด กูว่า
ที่ร้านเนี่ยอ่ะรีสอร์ทเนี่ยขายอะไรบ้างมีอะไรอาหารจำพวกไหนคะแล้วอยู่ที่ไหนเปิดเวลากี่โมงอะไรยังไง
เมนูมีอะไร
ก็จะเป็น
เออแล้วใครเป็นเชฟ
นี่เลยครับ
เปิดปิดกี่โมง
นี่คือ head chef ของที่ที่ร้านเลยใช
เอา head chef เลย่ โอ้
มากับว่าเติบโตมากับ
เล่า
นี่
ร้านนี้เลยก็คืออาหารที่เด็ดก็จะเป็นเมนูอย่างเช่นเอ่อปลากระพงทอดน้ำปลาหรือว่าขาหมูเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความ
อืม อืม อ่า
ปลากระพงทอดน้ำปลารสชาติ
ครับ
special เป็นของเราเองเป็นยังไง
ตรงน้ำจิ้มครับผม
เออ อ่า
อ่ามาพูดถูก
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มคุณแม่คือคิดค้นในสูตรที่แบบว่า อร่อยแล้วก็ทั้งร้านทั้งครอบครัวเนี่ยลงมติแล้วว่าอร่อยแล้วคนกินก็ลงมติแล้วว่าโอเค
แล้ววันนี้จะมาทำเมนูอะไรให้
เออ
พี่ไก่ทานคะ
เมื่อกี้คุณแม่ spoil ไปแล้วทำอะไรเล่าสิ
ต้มยำต้มยำรวมมิตรน้ำข้น
แต่จะเก่งอร่อยเหมือนที่คุยหรือเปล่า
ไป
ไปเลยค่ะ
ลุย
ไปทำลุยเลย
ไปไหมฮะ
ลุยค่ะ
ไปครับ
วันนี้ละครูแมนลูกจะมาทำต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนั่นเองนะครับ เบรกหน้าก็รู้กันแล้วครับว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือตำแหน่งเจ้าของร้านอาหารหรือเปล่า สักครู่ครับ เด็ด เด็ด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล ตราแม่ประนอม ไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
เย้
และช่วงที่สองนะคะสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่และทิพยประกันภัย
คุณธงธงค่ะ
ขา
ดิฉันขอทราบหน่อยคะ
ว่า
ทำไมต้องน้ำพริกเผาตาแม่ประนอม
นี่เลยค่ะวันนี้เหมาะมากกับการทำต้มยำเข้มข้นนะคุณแม่ค่ะน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำเหมาะสำหรับปรุงต้มยำรสชาติเข้มข้นผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีและวัตถุกันเสียค่ะ
อืม เอาละวันนี้เราจะได้ ชิมและกินต้มยำน้ำข้นทะเลเดือด
และวัตถุดิบก็มีดังนี้นะครับแม่เยอะแยะมากมายอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็จัดเลยครับผม
ลุยเลยค่ะ
ลุยเลยค่ะ
อะไรครับ
เอาอะไรเดี๋ยวก็หยิบออกให้
เอาอะไร
อันแน่อันแน่อันแน่อันนี้เต้นโชว์อะไร
อันแน่อันแน่ เอาอะไรบ้าง
อันนี้นะคะ
เจียว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาไปพี่พศไปให้คุณแม่ไป
เอามีอะไรคะ
เอาทุกมีด อีโต้ฮะ
อีโต้ไม่มีค่ะที่นี่ไม่มีอีโต้
จะให้ทุบจะให้ตำอะไรบอกนะคะแม่มา
โอ้โห
เอาเรามาคุยเรื่องของคุณบ้างดีกว่าตอนนี้คุณมีอะไรยังไงบ้างคะ
มีรายการบางกอกกระซิบกระซิบกระซิบครับผมอ่า
แหมรายการนี้เขาดีเนาะ
รายการนี้ดีแบบอยู่
ดีมากจริงๆ
เออ
Confirm ดีจริงๆค่ะ
ยาวนานมาก
confirm
confirm ครับผม
แล้วอื่นๆมีอะไรอีก
มีละครเวทีด้วยครับ
เหรอคะไอ้จริงเหรอ
ใช่ครับ จริงครับ
เรื่องอะไร
มารวิกา The Musical ครับผม
หืม The Musical คุณร้องเพลงได้เหรอ
ผมร้องเพลงได้ครับ
ว้าว
<laughs> จริงก็เคยมี
วันนี้จะมาทำอาหารอะไรอร่อย
จะมาทำต้มยำน้ำข้นทะเลเดือด
เดือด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 เดื
อ่ะแม่ร้องต่อ แม่
พี่
อด
ต่อแม่ต่อแม่ต่อ
แม่บอกอย่ามายุ่งกับฉัน
อ่ะอย่ามายุ่งกับฉันต้องพูดร้องเป็นเพลง
เออ
เดี๋ยวก่อน
เป็นคนเวลาทำอาหารอ่ะ มันต้องนิ่ง
อ่า
เอา
อ่ะหมายถึงว่าหมายหมายถึงพวกหนูรบกวนแม่เหรอ
มีสมาธิ
ไม่ไม่ใช่
หรือไง รู้แม่มาออกรายการนี่เขาไม่ให้แม่นิ่งแม่ต้องร้องเพลงด้วยแล้วหนึ่งผลงานเพลงฉันกำลังปอกหอม
อ๋อ เออ แม่ต้องเต้นไปด้วยระหว่างทางก็
หอมหอมหอม
ผมเคยร้องเพลงประกอบละครมาตั้งสองเรื่องแล้ว
เหรอ
ขอขอขอสักหนึ่งผลงานเพลง
นะครับผม เมื่อไรจะเจอเธอสักที ก็ออกตามหาแต่ตามันไม่ดี
อ้าว
นี่ประมาณนี้ครับ
อ้าว
ใกล้เคียงเลยครับชื่อเพลงว่า
พี่
ตาไม่ดีครับผม
เอา
เธอเพิ่งรู้ว่ามันร้องเพลงได้
ร้องร้องร้องด้วยเออมีหน้าถึงไปเล่น
เออ
The Musical
เขาขาดบทแม่แม่พระเอกอะ
อ่ะ
มีคนแถวนี้ร้องได้เพลงได้ไหม
มีไหมฮะ
น่าจะ
มีไหม
<laughs> น่าจะได้นะ
เคยทะเลาะกับใครไหมชีวิตนี้
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยทะเลาะกับใครเลยคุณพ่อล่ะ
ใช่ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอแม่เคยมี
ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นตอนนี้
แม่ <laughs> คือเขามาทำกับข้าว
เข้ามาทำ
อ่า
ใช่
กับข้าว
อุ้ยแต่ว่าไม่ได้นะนี่ทำเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ใส่ทะเลคุณเลย
อ่ะต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดรายการอลหม่านจานใหม่ ไม่เคยมีใครทำต้มยำแล้วอร่อยในรายการเลย
อ่า
จริง
พอรู้ว่าแม่มาทำต้มยำทะเลเดือดให้กินเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าทำไมแม่โบช่างกล้า
เดี๋ยวไก่บีบมะนาวให้แม่เนาะ
เอาเลย
เอากี่เม็ดเอากี่เม็ด
เอ่อ ตีครับ
ถ้าผมเอาโคกลงไปต่ำกว่า
อืม
อุ้ย
นี้มันจะ
ไม่น่าจะ
แม่หนูได้
on air ได้ปะ
พอค่ะ
กินแล้วนะ ใส่
กินอะไรลูก
นี่แม่ใส่น้ำพริกเผาแล้วใช่ไหมกินน้ำพริกเผามันขึ้นเลยอ่ะ
กินปลาร้าเหรอกินปลาร้าเหรอ
อันเดียวกันโขกแค่ไหนโขกแค่หยาบหรือโขกละเอียด
เป็นไหนแล้ว
มึงโขกไปเถอะ
โขกไปเถอะมึงโขกไปเถอะเขาบ่อยไหมล่ะ
แม่เกลือนั่นน่ะ
นี่นี่เห็นไหม
หรอระหว่างนี้เราค่อยใส่
ใช่
นมข้นจืด
อ่ะ
ยังไม่ใส่อ่ะรอ
ยังไม่ใส่แล้วถือไว้ทำไม ห้ามวางนะจ๊ะห้ามวางนะจ๊ะ
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
ทะเลเดือดมันก็ต้องเดือดอย่างนี้สิ
มันต้อง
อ
คะเธอ
เดือดอย่างนี้เออ
ืม อันนี้พริกนะคุณจุ๋ม
ขำ ใช่ใช่
เอ้า
พอไหมครับมะนาวแค่นั้น
พวกช้อนพวกอะไรไม่เอา ช่วยไป
น่าจะพอค่ะ
พอใจยัง
พอใจแล้วค่ะ
จานใหญ่ ใช่ไหม
เป็นไง
อร่อยดี
เอ้า
เดี๋ยวแบบหม้อตะลุงมีดเมื่อกระเด็นอะไรเงี้ยตกใจ
กันเดียว นี่แม่มึงขู่กูนะ บอสแม่มึงขู่กูนะ
ยังไงอ่ะ
อ้าวลูกทำหน้าไม่พอใจนะแม่แล้วแต่เลยนะ
อร่อยแล้ว
มันทำหน้าแบบนี้
เหรอ
แม่เขาไม่ยอมใส่น้ำปลาพี่ไก่
เหรอ
เขาบอกเขาสูตรเขาต้องใส่เกลือ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
คือ
เลิศ
เลิศ
อ่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตามแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้เอาไว้ติดครัวค่ะ
โอเค
ผลิตภัณฑ์ของแม่ประนอมปรุงอะไรก็อร่อย
อร่อย
อืมขอบคุณคร
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ับ
มาเลยค่ะอ่ะคุณธงธง
นะคะ คุยนะคุยหนาค่ะร้านเปิดมากี่ปีไหมคะ
ครับ หนึ่งปีครับ
เอาไม่ให้ยืมมือ
ถ้าหลานเปิดมาแล้วปีหนึ่ง
หนึ่งปีใช่
ทำไมจะปิดซะล่ะ
อ๋อปิดวันที่คุณธงธงไปอะค่ะ
อ้า
อ้าย
ย
ยอมที่ไหน
ยกนิ้วให้ยอมที่ไหนอ่ะคุณแม่ตักตักเสิร์ฟคุณแม่ตัก
อ่ะคุณธงธงตัก
แรงมาก
เสิร์ฟสิคะคุณแม่อยากคุณแม่อยากให้หนูกินอะไรคุณแม่ตักเสิร์ฟ
คุณแม่ไม่อยากให้กินเลยอ่ะ
แม่คิดดีๆนะเขายังไม่ได้ชิมแล้วบอกอร่อยนะ
คุณแม่ร้านคุณแม่จะอยู่หรือไม่อยู่อยู่ที่หนูแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
ต้มยำเนี่ยนะคะถ้าจะชิมให้อร่อยเนี่ยนะคะต้องสดน้ำแล้วมันได้รสชาติก่อน
หยุด
มาเราเราจะชิมน้ำพร้อมกัน
พูดไม่ดีดีดปากนะ
มีร้านขนาดนี้ไม่อร่อยได้ไง
ใช่ พี่
เออว่ะทำไมวะ
มีความเผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดไม่มากด้วยเผ็ดกำลังดี
เค็มหวานมาพร้อมกันเลยอ่ะ
มาพร้อมกันในถ้วยในช้อนเดียวกันถ้าพี่ไก่กินพี่ไก่เป็นคนกินรสจัดนะพี่ไก่จะเติมมะนาวอีกนิดนึง
อืม มะนาวอีกใช่ไหมครับ
อืม
อืมแต่อันนี้ถือว่ากลมกล่อมสำหรับคนปกติทั่วไปที่ทาน
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่า
ทิชชู่ไหมพี่
ไม่เคยมีต้มยำแล้วทำในรายการอลหม่านจานใหม่แล้วอร่อยได้แบบนี้บอกเลยว่าอร่อยเขย่าวิ
ใช่ อร่อย
เขย่าวิ
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆขอบอก
ขอบคุณผมชอบท่าเขย่าวิกมากเลยฮะ
เธอเธอเก่งมากจุ๋ม ผ่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยจะฝากผลงานจะฝากร้านอะไรเชิญเลยค่ะเป็นโอกาส
ครับผมนี่เลยครับก็ฝากร้านอาหารนะครับ Lighthouse Cafe and Restaurant ด้วยครับผมอยู่ตรงเสรีไทยซอยเก้าครับตรงแยกนีด้าครับผมเป็น Pet Friendly ด้วยครับผมสามารถนำสัตว์เลี้ยงน้องๆไปเที่ยวได้ครับ
เอ
ลา
แล้วก็บรรยากาศอยู่ริมน้ำด้วยมีหลายโซนให้นั่ง
อ ต้องบอกว่าอร่อยแล้วก็ขอบคุณนะคะคุณแม่กับน้องโบ๊ทว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาทำอาหารอร่อยอร่อยเด็ดๆให้เราชิมกันต้องขอบอก
อ่าโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ และวันนี้พี่เอชัยยาแล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของพี่ไก่อะว่าแต่จะมาทำอะไรนั้นไปชมกัน
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณเอขานี่
พี่ไก่ครับสวัสดีครับ เนี่ย
ขอต้อนรับด้วยต้มยำกุ้งไม่ใช่ฝีมือพี่นะ <laughs> วันนี้น้องโบ๊ททาราเป็นคนทำให้มากับคุณแม่ในรายการ
เหรอ หอมมากแม่ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็น คุณลูกเนาะลงมือทำแล้วก็คุณแม่ก็ช่วยบอกกันไป
ลองเลยค่ะ
หืม
ติได้เลยเพราะไก่ไม่ได้ทำติเลยไม่อร่อยเปรี้ยวเค็มจืดบอกไปเลยอย่าปล่อยบท
ผมขอติว่า
ว่า
น้องโบ๊ททำได้อร่อยที่สุดเลยนะฮะ
ว้ายจริง
ซดน้ำได้คล่องคอเลยครับหอมหอมถึงเครื่องผักชงผักชีเราจริงๆแล้วอ่ะผมอยู่ในวงการมาเนี่ยคือสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
นะ นี่เมื่อกี้ ค่ะ ว้า
ไม่ว่าจะเป็นลิเกพิธีกร นักร้อง
ฮะ
ปีนี้นะครับผมห้าสิบกว่าแล้วอะ
อืม
เพราะฉะนั้นผิวเนี่ยมันถูกทำร้าย
อ่าฮะ
ทำร้ายด้วยเครื่องสำอาง
ฮะ
แล้วผิวผู้ชายเนี่ยมันมีความหยาบกร้าน
อืม
ริ้วรอยมันก็มา
ฮะ
คนอื่นเนี่ยเขาขึ้นตีนกาเขาจะขึ้นเป็นริ้วริ้วริ้วของผมนะ
มา
ขึ้นใต้ตาครับแล้วขึ้นถี่ยิบเลย
เหรอมาเป็นแผง
มาเป็นแผงและเบ้าตาเนี่ยครับมันก็เป็นร่องลึกมากๆนะครับ
ฮะ อืมอืม
เห็นพี่นีโน่เขาพูดถึงครีมกระปุกนี้
อืม
แดงๆนี่
อืม
ไตรลาจีน่าพูดอยู่อย่างเงี้ยห้าหกปีได้นะครับไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องแนะนำให้ใช้หมดผมมาทำรายการกับพี่เขาผมก็ถามบอกพี่โน่ผมถามจริงๆนะพี่พี่ว่าพี่ใช้จริงใช่ไหมเขาบอกเอพี่ใช้จริงผมก็เลยขอเขามาแล้ววันนั้นนะผมได้เขาไปเปิดขอ
อืม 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 เออ ขอใช้คำว่าขอกล้านะคุณนะ
ขอ แล้วก็หยิบมาให้ผมสองกระปุกผมจำได้ติดตาเลยพี่แล้ววันนี้นะฮะเขามาพร้อมกับตัวใหม่ไตรจีน่า
อืม
สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับเขาพัฒนาสูตรมานานกว่าห้าปีนะถึงจะออกมาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งก็คือระหว่างคิ้ว
อืม อ่า
ร่องปากนี่จีบปากอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้
อ่า อ่าใช่
ครับริ้วรอยแนวนอนก็คือหน้าผากแล้วก็ใต้ตาตีนกาต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ถ้าคุณใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับมันจะแลดูจางลงและบางลงตื้นขึ้นนะครับภายในสิบสี่วันอันนี้พี่ไก่มีเอกสารวิจัยรองรับผมไม่ได้พูดเอง
อืม เหรอฮะอ่าฮะ
แล้วมารายการของพี่ไก่ครั้งแรกนะครับผมขอจัดโปรแบบจัดหนักจัดเต็มโปรต้องไม่ธรรมดา
ค่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามาเลยจัดมา
<laughs> ไม่ธรรมดา เด็ดยันของแถมโทรมานะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ
เออ
ไลน์ แอท ไตรจีน่าแบรนด์นะครับวันนี้ขออนุญาตนะพี่ไก่เพราะของแถมเราดีจริงๆ
ฮะ อ่า
ให้สองร้อยสายครับคุณจะได้อะไรไปบ้างนี่ได้แบบนี้เลยครับเซรั่มสองกระปุกใหญ่ นะฮะแล้วฟรีพกพาไปอีกสองเซรั่มล้วนๆแล้วยังไม่พอครับเพราะว่าตอนนี้แดดบ้านเราแรงเหลือเกินโลชั่นกันแดด
อืม อืม
ห้าชิ้นนี้นะคุณผู้ชมนะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพี่ไก่ขออนุญาต
ค่ะ
ต้องยก ปูชนียบุคคลของเราอีกหนึ่งท่าน
ใครล่ะคะคุณ
<laughs> อาหมู
อ๋อ
อาหมูดิลกวัยหกสิบแปดปี
อืม
ช่วงหนึ่งนะฮะอาหมูเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีวัยโรยรา แล้วก็พังยับเยินมากๆแต่อาหมูครับกลับมาได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่การันตีได้รีบโทรมาก่อนนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับหรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่าแบรนด์นะครับ
ครับ
ห้าชิ้นนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
วันนี้มั่นใจเถอะครับคุณแม่คุณพ่อครับห้าชิ้นนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง
ฮะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือแล้วก็ค่อยจ่ายนะครับโทรมาที่ย้ำๆที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับกดไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนครับคุณแม่คุณพ่ออย่ารอนะผมบอกเลยบอกว่าโหเดี๋ยวไปรอรายการอื่นไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อลหม่านจานเด็ดของเรา
ใช
นำมาแล้ววันนี้นะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโปรเด็ดแม่จางไตลาจีนาวันนี้ โทรนะถ้าไม่โทรเดี๋ยวผมร้องลิเกแล้วหรือนะ
เออ
และช่วงที่สามสนับสนุนโดยเป๊ปซี
ค่ะ
่ ว่าแล้วหนูก็ต้องขอบริการพี่ไก่นิดนึง
นะคะช่วงนี้เป็นช่วงของไก่ค่ะช่วงแต่งตัวมากินค่ะ ถ้าใครมีร้านมีอะไรที่อยากจะให้เราไปโปรโมทไปชิมไปกินของคุณว่าอร่อยมีจานเด็ดคุณส่งมาเลยตามเลขที่นี้บอกเรามาแล้วเราจะพุ่งไปทันทีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอพุ่งไปก่อนนะคะพร้อมกับแป๊ตซี่ค่ะ
ว่าจบแล้วก็ไปเลยค่ะพี่ไก่เอาของอร่อยติดไม้ติดมือมาด้วยนะ
ใจโศกเจ้าเอ๋ยยามนี้กิ่งใบ
มายืนหัวเราะบ้าอะไรอยู่ตรงนี้คะคุณอุตสา
ร่วง
อีนี่สารแหน่ทุกเรื่องเลยนะคะวันนี้ดิฉันแต่งตัวมากินค่ะเอ๊ะแล้วคู่หูฉันหายไปไหนเนี่ยคู่หู
อยู่ อยู่นี่ค่ะเบะขนาดนี้อืมนี่มันอุตส่าห์ได้ใส่ศอกเนี่ย
อืม แน่นอนค่ะเพราะเจ้าของร้านเขาเป็นคนทำละครเรื่องใส่โศกอ่ะ
โอ้โหหนูเห็นแล้วอยากหัวเราะเหมือนคุณอุตสา
ฮะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะ
จะพาคุณอุตสานะคะในร่างของคุณวราค่ะมาที่ร้านบุญสตรีทฟู้ด
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณคุ้นเคย
ที่คนคุ้นเคยจะร้านของน้องสาวค่ะร้านของคุณทิติมาสังคพิทักษ์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะร้านบุญสตรีทฟู้ด
ฟอร์ดค่ะ
ร้านนี้ต้องบอกเลยว่ามีเมนูเด็ด
เมนูอะไร
ข้าวมันไก่ค่ะ
อีกอีกอีก
ไปดีกว่าค่ะคุณดู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แม่สวัสดีค่ะ
คุณน้อง ไม่
คุณสาแวะมาเยี่ยม
ดิฉันนะคะสิ่งแรกคืออยากจะถามเลยอารมณ์ไหนคะถึงมาเปิดร้านบุญสตรีทฟู้ดนี่คะ
ไม่ใช่อารมณ์ของดิฉันค่ะ
อารมณ์ใครคะ
อารมณ์คุณสา
คุณสา
โอ้
เออ
ทำไมล่ะ
ตอนโควิดพี่
ค่ะ
เออ
ฟุ้งซ่านไม่มีอะไรทำนางก็เลยอยากขายข้าวมันไก่
โอ้
เออ
นางก็ไปแบบระดม เจ้าไหนที่ว่าอร่อยไปเอาเอาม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 ามา
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาชิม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 แล้วก็รวมเป็นสูตรของตัวเอง
อ่า แล้วนี่เชฟคุณหล่อมากเอ
ไออันนี้การันตีหนูเคยเห็นแล้ว
อ เคยเห็นแล้วใช่ไหมหล่อหน้าตาดีเลยนึกว่ามาจากฮ่องกงเนาะ
สูง ขาว
เออ
น่ากินเหมือนข้าวมันไก่ไอ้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 
อ่ะเหรอคะ เราดูเชฟเลยไหม
ดูเชฟ
อ่ะจู
อ่
เลยค่ะ
เชฟดูขอข้าวมันไก่เลยค่
า
ค่ะ
ะ
เชฟเดินมาด้วยพี่ไก่
เฮ้ยใจแล้ว
วันนี้คุณต้อง
ต้องเสิร์ฟเองเพราะเชฟต้องเสิร์ฟเอง
แต่วันนี้คุณแรงได้นิดนึงนะเพราะคุณแต่งตัวเป็นคุณอุษา
โอ
อืม
เป็นพี่กิ๊กคุ้ณต้องแบบ
เดี๋ยว
โอ้โหน่าทานมากอันนี้คือเมนู
โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อันนี้เมนูพิเศษค่ะเป็นเซ็ก
ที่ขึ้นชื่อเมนูเด็ด
ขึ้นชื่อ
signature ของที่นี่
ค่ะ
นี่
เขาเรียกว่าอะไรนะคะไก่
ไก่สิงคโปร์
เอ่อไก่
ไก่สิงคโป
ไก่สิงคโปร์
สิงคโปร์ ก่อนทานเราจะมีราดงา
ร์ ลาดลาดบนนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อันนี้
คะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ยัง
น่าดูพี่แม่
โอ้ย อ๋อ นี่เราที่เพิ่มความฉ่ำใช่ไหม
อ๋อ ใช่ให้มันตัวข้าวก็ไม่ใช่ย่อย
อ่าเล่ามาเลย
แต่ตัวข้าวก็มีกรรมวิธีในการทำ
อืมหอมหอมหอม
ทำจมูกมาสองรอบยังได้กินอยู่
หอมเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนี่ยคือใครมาไม่กลัวเท่าคุณวรายุฑมา
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าของจริงนะ
มาดิฉันจะชิม
ใช่เขาของ
นะฉันเราชิมเลย
ของจริง
จริง อร่อยค่ะถ้าไม่อร่อยแปลว่ารสปากไม่ดีนะคะลิ้นล้นมีปัญหานะคะ
เนื้อไก่นุ่ม
อืม
เออ
นุ่มแล้วก็ตัวหนังไก่
ค่ะ
มันมีความมันมีคอลลาเจนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
เออ
มันทำให้เกิดความกรุบนิดๆหน่อยๆแล้วตรงเนี้ยขอบอกว่า เคี้ยวแล้วมันได้ใจ
อ่า
เนื้อนะมันเด้งกับลิ้นมันสู้ลิ้นสู้ฟันฉัน
สู้ลิ้นสู้เออ
โอ้โห
จังเลย
ใช่
น่าทานมาก
ว้าย
หมูกรอบค่ะหมูกรอบแอบเคาะก่อนว่ากรอบ เดี๋ยวเสียหน้า
<laughs> เดี๋ยวเจอหน้าเดี๋ยวเจอหน้าหมูกรอบฮ่องกง
คุณดู โหชิ้นชิ้นเป็นชิ้นนะว้า
ค่ะใช่ค่ะจิ้มนี่เลยค่ะพี่ไก่ขามี
ค่ะ
มีสามรสให้เลือก
เราควรจะกินอะไร
อันนี้มัสตาร์ด
พี่เอามัสตาร์ดพี่ชอบมัสตาร์ด
อันนี้ซีอิ๊วอันนี้
หลากหลายเลย
อืม
ดีไหมกรอบ
อืมอืม
อืม
กรอบเลย
อืม
อร่อยมาก
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่มีความ
ไม่ต้องไปฮ่องกงแล้วล่ะค่ะ
มาที่นี่เลย
มาที่บุญเลยค่ะบุญสตรีทฟู้ดเลยค่ะ
ไม่มีความเหนียวเลยมีแต่ความนุ่มความกรอบ
มันนุ่มแล้วไม่เหนียวแล้วก็ความมันของเขามันก็ไม่มันจนเลี่ยนนะ
ใช่
อืม โอเค
แป้งบางค่ะไม่ได้ไม่ได้แป้งหนา
กุ้งเป็นตัวเลยอ่ะ
ขนมจีบ
นะคะ
<laughs> ขนมจีบพี่แจ๊
ที่บ้านเรียกขนมจีบ
อืม
อร่อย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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยค่ะ
อร่อยอืม เป็ดพะโล
นี่ค่ะเป็ดพะโล้นะคะ
้
เป็นยังไงครับพี่ไก่
ไอ้ตัวน้ำ
ค่ะ
ใช้ได้ไหม
มันเข้ามาในเนื้อ
เออ
มันฉ่ำนะ
ค่ะ
มันไม่แห้งนะแล้วเป็ดพะโล้อร่อย
อืม
ก็บอกเลยถ้าเกิดคนอยากตามรอยความอร่อยอย่างรายการอลหม่านจานเด็ดนะคะร้านนะคะบุญสตรีทฟู้ดอยู่ที่ซอยอัศวพิเชษสิบเจ็ดค่ะเขตตลิ่งชันหรือว่านะคะโทรมาได้เลยนะคะตามนี้ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
อืม
นะ ขอบอกว่าอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
ยอมใจแต่ละชุดแต่ละทรง
อ้าวดูสิชุดปกติก็ใช่เล่นวันนี้เขาบอกว่าไปกินร้านมาอร่อยเด็ด
มี ถ้าอยากจะรู้ว่าร้านไหนเด็ดร้านไหนอร่อยจริงต้องตามพี่ไก่ไปนะคะกับช่วงแต่งตัวมากินนะคะแต่เวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
กลับมาพบกับรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดได้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา
จานใหม่เด็ดค่ะ
แปดโมงสิบห้า ทางช่องสามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูดูเก่งมากและหนูได้ร้องเพลงเอง
ใช่
ในโรงชำเราอ่ะ
เออ
ลงลงคณิกาแม่ลง
อย่าเรียกโรงชำเราดูแรงอันนี้ละครโรงคณิกาค่ะ
อ๋อเหรอ โรงคณิกา
ดูสูงสักหน่อยค่ะ
ก็แบบ feel สมมติอร่อยใช่ไหมคะก็จะเป็นอย่างเงี้ย เลิศ
เลิศ
อันนี้คือได้
ดี
อันนี้คือเด
ดี ถูก
ฉันจะมา
ถูกไหมเรามีเมนูเบคอนทอดอย่างเดียวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่ะไปยืนที่เก่าไปอย่ามาสารแนตรงนี้
อ๋อขอโทษค่ะ
ใช่ไหม
ออกเงินได้
อืมไม่เค็ม ไม่เค็มอย่างที่คิดว้ายสวยจังเลย่
ใช
น่ารับทานมากขอดัดจริตให้สมกับอาหาร
ค่ะ จริง
ที่สวยงาม